มึงไปเล่นในไฟ
ยิงให้
มึงกลับไปเล่นในไฟ
คันนี้คันนี้คันนี้บัลเลอร์ดำคันนี้
มึงจะหมดแล้วโง่มึงกลับไปเล่นในไฟเรื่องมึงจะหมดแล้วมึงจะกลับไปไหนโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยจะหมดแล้วมีเราเสียงไอ้สัสมีเราเสียงไอ้เหี้ยเรื่องจะหมดแล้วไอ้สัสอะไรเรื่องจะหมดแล้วเป็นอะไร
เทสลาขับเองไม่ค่อยดีอ่ะแม่งบางทีพาไปเลี้ยวโค้ง
ได้ยังได้ยังได้ยังพร้อมยังพี่ตีได้ยัง
ตีได้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่บ้านอยู่ไอเชอยู่ไหนแล้ว
ฟังฟัง
พี่ขึ้นเขามาเลยไหมพี่
เล่นหน้าบ้านเขานี่คือ
มาบอลมัน
มึงมึงเช็คไอ้นี่ด้วยนะวงไม้ด้วยนะว่ามันชาวติ้งอยู่หรือเปล่าชาวติ้งนะ
โอเค
ชาวติงเด้อทุกคน
ชาวติงเดอร์อย่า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 เช่าหนีมา
เหลี่ยมเช็คปูนะเหลี่ยมเพิ่งออกจากจากอันเนี้ย
เช็คบูกันด้วยเช็ค
ใครใครไม่ตายเวลานอนก็พูดพูดหน่อยนะครับแบบว่าเพื่อนจะได้ไม่ต้องเสียจังหวะ
แม่งไม่ผล
อย่าประมาทนะเขาเยอะนะอย่าประมาทนะ
โอเค
ได้รีบทำอะไรรีบทำนะพี่ถ้า position ได้เอาเลยนะพี่คนมันยังอยู่ในตู้นะเรายังมีความได้เปรียบนะ
ผมผมผมไม่อยากให้ make sure แล้วว่ามันยังอยู่ในตู้หรือเปล่าถ้ามันดึงออกมาแล้วหรือว่าเด้งออกมาแล้วจังหวะสิบห้าทีคือมัน
ผมผมว่าอยู่พี่เพราะว่ามีโดนเข้ามาสองคนผมว่าอยู่ผมว่าอยู่
โดนเข้าพี่แหลมคนที่แคสอ่ะ
ใช่ไหมสอง
มีส
งคน
พี่แน่ๆอ่ะสองก็ได้เปรียบ
ถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นเราขึ้นไปถนนหน้าคุกแล้วเอาเลยไหมล่ะ
ได้ได้ครับได้ครับไม่ติดอยู่แล้ว
ขึ้นไปถนนหน้าคุกขึ้นไป
เอาได้เปรียบอยู่แล้ว
เขาโอเวอร์อุ้มแล้วนะ
จำป้ายดีๆ
อ๋อป้าย
บนเขาซ้ายมือบนเขาซ้ายมือ บนเขาซ้ายมื
บนเขาซ้ายมือเขากำลังออกเห็นปะ
เขาซ้ายมือนะพี่
ซ้ายหลัง
เขาอยู่หลังเรา
เขาอยู่หลังเขาอยู่หลังเขาอยู่หลัง
เราหลังซ้ายเราหลังซ้าย วนขึ้นไป
ซ้ายซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
วนซ้ายขึ้นไป
ถ้าเขามามึงอย่าอย่าปล่อยให้เขาชนเรานะเราชนเขาด้วยนะ
ชนเขาด้วย
กี่คัน
เขาด้วย
คนโดนชนเจ็บเสมอเหมือนคนโดนกระทำ
ฝั่งขวาเห็นครับ
คาดเข็มขัดด้วย
เขาลงนะเขาลงนะเขาลงนะเห็นป่ะเขาลงนะ
ไปลง
ออกมานะ
เยอะอะไรเว้ย
บ้านเราอยู่ตรงนี้นะบ้านเราอยู่เพื่อนด้วย
บ้านเราอยู่ตรงนี้นะบ้านเราอยู่ตรงนี้นะ
บ้านเราอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน
บ้านเราป้ายเบียร์
มาแล้วนะ
อย่าลืมบัมด้วย
รอรอ ตั้งตั้งตั้งโซนตั้งโซนดี
มาเหยียบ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 มา
เหยียบมา
เขาขี่
รถเจสันมาหลัง
เสา
เสานะเสากลาง
เสาป้ายเนี่ยเสาป้ายไหนสัก
เสาป้ายคือบ้านเรา
รถรถประมูลมันอยู่บนเขานะ
มันมันเออมันมันอ้อมขวาคนหนึ่งนะรถประมูลอ้อมขวานะ
รถประมูลอ้อมขวาเอาเลย
ไปมามา
ประมูลลงมา
เอามาเลยไอ้เหี้ย
ไปตกไอ้ ล่วงลุงล่วงลุงล่วงกูมาเล่นตรงกู
เพื่อนเราตกเพื่อนเราตก
มันตกมันตกเยอะ
ไม่ลงนะไอ้เบิร์ดอยู่ขวา
ไปมาไป
ไอ้โดไอ้บู
เล่นตรงป้ายมึงเล่นตรงป้าย มึงเล่นตรงป้ายมึงเล่นตรงป้ายมึงตาไอ้เหี้ยมึงดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ขึ้นไปนะขึ้นไปนะขึ้นไปนะขึ้นไปกันจะดันขึ้นไปนะจะดันขึ้นไปขึ้นไปนะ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 ขึ้นไป
ล้ม
กูตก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 เพื่อนเรามาด้วยเพื่อนเรา
มึงจอดเอดีมามึงจอด
เอาเพื่อนมาก่อนดิมาเพื่อนมาก่อนมาเพื่อนมาก่อนมาเพื่อนมาก่อน
ไปมึงดันขึ้นมา
มันยิงเยอะมันยิงเยอะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปข้างหลังดันขึ้นไป
รีเพื่อนเขาตรงรีเพื่อน
มาจบตอบมาจบตอบ
เขาตรงรีเพื่อน เขาตรงรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนเล่นกัน
ต่อเลยต่อเลย
ได้ได้
เอาเลย
ไปเล่นก่อน
ปืนปืนบนรถปืนบนปืนรถปืนบนรถปืนบนรถปืนบนรถ
ชุบเพื่อน เขาต้องชุบเพื่อน
ดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลยจะหมดแล้วเออ
เขาต้องชุบเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันชุบเพื่อนเล่นด้วยกัน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ชุบเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ชุบเพื่อนอยู่ข้างหลังอ่ะ
เขาต้องชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีก
เอาบนรถบนรถ เบลเลอร์เบลเลอร์ดำเบลเลอร์ดำเบลเลอร์ดำ
ไอ้ไอ้รวม
ไฟหน่อย
ปืนบนรถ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 
นี่ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ปืนบนรถประมูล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 หลังไฟประมูลหลังไฟประมูลหลังไฟ
ไม่ไป เขาต้องรีเพื่อนอีก รีบมาอีกกำตกเล่นด้วยกันรีบมาอีก เขาต้องรีบมาอีก เขาต้องเล่นด้วยกันนะ
ปืนปืนหลังไฟ
ดันโซนขึ้นมา
พูดเลยพูดเลย
เอากลับไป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 เล่นด้วยกันกลับไปเล่นด้วยกันไม่ไหวแล้วเขาต้องดันขึ้นมา เขาต้องดันขึ้นมา
ปืนหลังไฟปืนหลังไฟปืนหลังคันนี้คันนี้คันนี้ปืนคันนี้ ตก
มึงเปลี่ยนมีดชุบเพื่อนดิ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 มึงเปลี่ยนมุดเป็นตัวชุบดิเขาต้องรีบมาดิรีบมาดิรีบมาดิน้องไอ้โง่ไอ้ควาย
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่
ตกแล้วตกแล้ว อุ้มออกมา
พี่สิงยัง
ไม่ไม่ไม่ตายนะ
เขาต้องไปเรื่อยมึงอย่าโซนขึ้นมาอย่าเล่นแต่ข้างหลังมึงอย่าโซนขึ้นมา มึงอย่าโซนขึ้นมาเฮ้ยแต่ข้างหลัง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยในไฟ
ตื่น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  ไปรีพี่ไปรีต่อไปรีต่อ
ไอเอาประมูลดิ
ไปเล่นใน
เขาต้องไอ้มึงจบเองมึงจบเอง อย่าเล่นแต่ข้างหลังอย่าเล่นแต่ ชุบเพื่อนอะไรขึ้นไป ชุบเพื่อนอะไรขึ้นไปมึงเอาขึ้นมามึงเอาขึ้นมามันจะหมดแล้วไอ้ควาย
เจ๊มึงมึงมึงเอามันก่อน
มึงเอาขึ้นมามึงเอาขึ้นมา มึงเอาขึ้นมา
ตกตกตก ดันดันดันไป
ดีดูเพื่อนด้วยอย่าให้เพื่อนนอนอย่าให้เพื่อนนอนอย่าให้เพื่อนนอน
ปืนบนรถ
อย่าให้เพื่อนนอนเบียดเลย
ปืนบนรถปืนบนรถปืนบนรถ
อย่าแยกไฟ อย่าแยกไฟ
อุ้มมันอุ้มมันติดมือด้วยนะอุ้มมันติดมือด้วยนะ
ไม่ไหวแล้วตายไม่ตายไม่ตาย
เหี้ยไม่มีเหี้ยกาเสียอะไรสัตว์หนีไปไหนไอ้เหี้ย เอาหนีเหรอ
ประมูลประมูลประมูล
ไอ้ยิงเหี้ยอะไรยิงมันไม่แม่นหน่อยน้องไอ้เหี้ยยิงมันไม่แม่นหน่อยเขาส่งเล่นด้วยกัน ไอ้เหี้ยมันไม่ไหวแล้ว
ตกเลยมึงอ่ะ
เนี่ยแล้วมันเหี้ยอะไรอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไหวมันทำกูยังทำไม่เป็นเลย
พัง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 
นี่ในควักมาแล้วมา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 มึงมานี่มา
ตก
จนล้มนะ
ตกอีก ตกแล้วตกแล้ว
มึงไปเล่นในไฟมึงไปเล่นในไฟ
ยิงให้
มึงกลับไปเล่นในไฟ
คันนี้คันนี้คันนี้บัลเลอร์ดำคันนี้
เหี้ยอะไรเรื่องจะหมดแล้วโง่มึงกลับไปเล่นเหี้ยอะไรเรื่องมึงจะหมดแล้วมึงจะกลับไปไหนโง่ไอ้ควายไอ้ควายจะหมดแล้ว มีเราเสียงไอ้สัตว์มีเราเสียงไอ้เหี้ยเรื่องจะหมดแล้วไอ้สัตว์อะไรเรื่องจะหมดแล้วเป็นอะไรไรหน้าสัตว์ไอ้ควายไอ้ควายควายควาย
เฮ้ยเอามาเอามาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ไอ้ควายมึงพูดคำนี้ได้เหรอไอ้ควายเหี้ยกระจอกเหี้ยกาเซียสอ่ะ ไอ้ควายหลุดเหรอ โง่เหี้ย โง่ เหี้ยไปเลย
มึงอย่าพากันนะไอ้สัตว์ รถพวกมึงดูดอย่าพาวนะไอ้เหี้ย
ลักกี้เทนเพื่อน
ชุบเพื่อนก่อนชุบก่อน
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิไอเวอร์ชุบ
ชุบก่อนค่อยเล่นชุบก่อนค่อยเล่น
เล่นไป
ชุบแล้ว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 
พี่พี่เอาเอาศพมาพี่ขอขอขอ
อย่าให้ออกอย่าให้ออกเอาไปศพไปศพไปโทษทีโทษทีพี่ไม่ดี ศพไปเอาศพไปเอาศพ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ไม่ไม่ไม่ต้องเบิร์ดไอ้นี่เดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวเบิร์ดพี่เดี๋ยวเบิร์ด
ถือศพไว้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  ถือศพไว้เลยถือศพไว้เลย
มันอยากกระดีแล้วมันอยากกระดีแล้วมันอยากกระดีแล้วไปลุงไปลุงไป
โฟกัสสั่งต่อเว้ยเตรียมโฟกัส
ไปถือศพไว้ถือศพไว้ตัวเดียวเองเสียงมัน
เตะเตะเตะคนนึงเตะคนนึงเตะคนนึง
คนนึงทีบคนนึง
ลงลงโดดลงอีกโดดลงอีก มันจะชุบมันจะชุบ เตะเมะ ไป
ใครมีประสบการณ์ส่งข้างหลังได้บ้านเราบ้านเรา
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
ต้องรีบ ฟังกูฟังกูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พอแล้วนะไม่บ้าแล้วนะ พอแล้วน้องซ่อมรถเลยซ่อมรถเลยทุกคนซ่อมรถเลย
เจสันเจสันซ่อมรถเจ
ซ่อมรถเลย
ไอเดนิส
เดี๋ยวไม่ต้องเต้นนะซ่อมรถก่อน
อยู่นี่พี่
พี่ไออยู่ไหนอ่ะไอยูถาม
มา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 
ฝั่งคุกไอยูฝั่งคุก
พี่แหลมพี่แหลมเอาคันที่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้
ไอโฟกไอโฟกอยู่ไหน
แต่รถหลุดเข้ามาอีกคันนึงอ่ะ
คันนี้รถซ่อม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 รถแล้วไปบ้านรอรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกัน
รอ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 
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยยังเหลือเหรอ
เรียกพี่ทองครับก่อน
อิวอยู่ไหน
น้องขอศพหน่อยครับ
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มามา
ศพหน่อยครับ
มีใครมีกล่องซ่อมไหม
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว